รังษีวิทยา ขอแสดงความจงรักภักดีต่อพ่อหลวงแม่หลวงของเรา โดยการแสดงชุดเทิดไท้องค์ราชาราชินี โดยตัวแทนนักเรียนโรงเรียนรังษีวิทยาค่ะ
เชิญรับชมกันได้เลยครับ
พ่อเป็นดังสายทานกว้างใหญ่แม่ดังพงไพรคอยเกื้อกูลกันมา แผ่นดินนี้มีน้ำและป่า อุดมสมบูรณ์ล้ำค่า ให้พึ่งพิงทำกินมานาน บ้านเรามีพ่อเป็นเสาหลัก ทำงานเหนื่อยนักไม่เคยพักสักวันยังมี แม่อยู่เคียงข้างกัน แม่ ผู้อยู่เป็นพลังไม่เคยห่างไกล คือแม่ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน จะกี่รอยเท้าที่ไป เมื่อพ่อที่ลังริน ทั่วทุกถิ่นมีแม่ติดตามไม่หวั่นไหว แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้า หนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจ คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล รักของแม่ส่องทางที่สดใส ให้อยู่ร่มเย็น
ของคนไทย ผู้เป็นแรงแห่งใจ ให้พ่อของแผ่นดิน จะกี่รอยเท้าที่ไป เมื่อพ่อ
ลางริน ทั่วทุกถิ่นมีแม่ติดตามไม่หวั่นไหว แม่คือแม่ของคนไทย หัวใจเพื่อแผ่นดิน ด้วยรักและห่วงใย จะเหนื่อยจะล้า หนักหนา แม่พร้อมจะใส่ใจแม่คอยสร้างสรรค์งานมากมายเพื่อให้เราก้าวไกล รักของพ่อเปรียบดังเสาหลัก ในใจ รักของแม่เกื้อกูลหนุนอยู่ คู่กัน เป็นมิ่งขวัญของชาวไทย
ต่อไปขอเรียนเชิญอาจารย์สลันรัตน์ค่ะ
ครับสำหรับการแสดง ในชุด ย้อนรอย 65 ปีรังษีวิทยาเทิดไทย มหาราชาราชินีปัตตภีร่มเย็น
ค่ะ รังษีวิทยาอยู่มายาวนานถึง 65 ปีนะคะน้องๆได้เล่าเรื่อง
ครับ
ประวัติความเป็นมาของโรงเรียนรังษีวิทยาในรูปแบบของการแสดงนะคะ อาจารย์องอาจคะ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ความรักเต็มหัวใจเลยค่ะ รักสถาบันแห่งหนึ่งอาจารย์ทราบไหม